สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะน้ำหวานก็จะมารีวิวนิยายเรื่อง How Much Is Your Love ของนักเขียนที่ชื่อว่า Howlsairy นะคะ ไม่แน่ใจอีกเหมือนกันว่าอ่านถูกไหม นิยายเรื่องนี้นะคะ หาอ่านได้ในเด็กดี มีทั้งหมด สามสิบห้า ตอน แต่ว่าเขาปิดตอนไปตั้งแต่ตอนที่ สิบเจ็ด นะคะ เพราะมันเป็นนิยายที่ตีพิมพ์แล้วก็เลยเหมือนปิดตอนไปครึ่งนึงอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งถ้าใครฟังคลิปนี้เสร็จแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เป็นนิยายแนวตัวเองหรืออยากอ่านต่อนะคะ ก็เออลองไปหาซื้อดู แต่ที่สำคัญนะคะทุกคน ปกของเรื่องนี้คือสวยมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะ คือเรื่องนี้เขามีต่อกันอีกแบบ สาม เรื่อง เป็น North South East West และทั้ง สาม เรื่อง สี่ เรื่องนี้นะคะ พระเอกเขาเป็นเพื่อนกันก็เลยแบบเออมีการเชื่อมโยง และปกของทั้งหมดเนี้ยทุกคนสวยมาก สวยแบบอยากเก็บเข้าชั้นน่ะไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคนก็คือน้ำหวานเห็นเรื่องเนี้ย คนเขาก็พูดกันเยอะ คนเขาไปถามว่าเออควรเก็บดีไหมเซตนี้เซตนี้อะไรอย่างนี้ หลายๆคนก็แนะนำมานะคะว่ามันควรค่าแก่การซื้อเก็บ แล้วก็มีน้องคนนึงนะคะ ทักมาใน ไอ จี ว่าเออให้น้ำหวานอ่านเรื่องนี้ก็เลยโอเค สุดท้ายได้มาอ่านเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้นะคะนายเอกของเราชื่อนอตและเปิดเรื่องมานะคะนายเอกเขากำลังไปดื่มกับเพื่อนที่ผับแห่งหนึ่งแต่ก็ดันไปเจอกับแฟนใหม่ของแฟนเก่าตัวเองนะคะ ตอนนั้นเนี่ยแฟนเก่าของนายเอกยังเป็นผู้หญิงอยู่นะ แต่ว่าแฟนใหม่เนี่ยคือพาผู้หญิงอีกคนไปประมาณว่าเป็นคนไม่ดีนายเอกของเราก็เลยไปมีเรื่องกับเขาและมีเรื่องไปมีเรื่องมาแล้วก็สติหลุดนะคะ จากนั้นฟื้นตัวมาอีกทีนะคะ ก็อยู่บ้านของพระเอกพระเอกนะคะ ชื่อว่าโจฮัน วีรกรรมของนายเอกเมื่อคืนนะคะ ก็คือหลังจากที่โจฮันพานายเอกมาที่บ้านมาดูแลต่างๆ เขาก็อ้วกใส่โจฮันด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะนายเอกของเราก็มีการทำลายข้าวของแล้วก็ข้าวของเสียหายหนักมาก เบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดนะคะ ก็เป็นแสน แล้วพระเอกของเราเนี่ยก็เลยยื่นบิลให้เลยว่าเนี่ยก็คือ list ต่างๆ และนายก็ต้องจ่ายค่าหนี้นี้มา ส่วนตัวนายเอกเนี่ยก็คือไม่มีตังค์เขาก็เลยมีการเออไปอ้อนขอว่าเอออย่าคิดดอกเบี้ยนู่นนี่นั่น พระเอกก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่คิดดอกเบี้ย แต่ต้องยอมทำตามทุกอย่างนะ แต่ว่าถ้าทำให้ขัดใจเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยเป็นรายวัน แล้วคือตอนนั้นพระเอกนายเอกแบบโทรคุยกันไงโทรตกลงกัน พอตกลงกันเสร็จนะคะ พระเอกก็บอกนายเอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งวางสายนะ เหมือนคาสายโทรศัพท์ไว้แบบนั้น แล้วพระเอกนะคะเขาก็เหมือนนั่งทำงานอยู่นายเอกก็แบบพยายามไม่หลับ แล้วก็ต้องถือสายรอไว้นะคะ แล้วก็นายเอกที่ง่วงเนี่ยก็พยายามพูดกับพระเอก ฉากนี้นะคือเหมือนกับที่เขาจีบกันสมัยก่อนนะทุกคนหมายถึงแบบสมัยก่อนเลยนะวันต่อมานะคะนายเอกก็ไปทำงานร้านกาแฟ พระเอกก็มีการสั่งให้นายเอกเนี่ยเอากาแฟไปส่งให้เขา ก็มีโมเมนต์ทั้งสองคนนิดๆหน่อยๆนะคะ ประมาณว่านายเอกบอกว่ากาแฟที่เอามาให้เนี่ยไม่ได้ชงเอง พระเอกเลยให้นายเอกไปชงมาแล้วให้เขากินแล้วเขาก็ดื่มกาแฟที่นายเอกชงนะคะ ส่วนกาแฟที่เอามาให้อ่ะก็ไม่ดื่มแล้วก็มีโมเมนต์ที่เราแบบเฮ้ยมุ้งมิ้งว่าพระเอกที่จริงเขาเหมือนชอบนายเอกก่อนอยู่แล้ว ก็มีความน่ารักมีความแบบ ฟินอยู่นิดนึงจิ๊ดนึงนะคะ จากนั้นในฐานะลูกหนี้เจ้าหนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพระเอกนายเอกเขาก็ค่อยๆดำเนินไป แต่แค่นิดเดียวนะทุกคนความใกล้ชิดหรือความแบบสนิทสนมอ่ะมันก็ดำเนินไปแหละแต่ว่ามันแบบช้าๆเหมือนความสัมพันธ์ปกติที่เขาควรจะเป็นนะเนาะตัวนายเอกนะคะเขาก็ไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าพระเอกคิดยังไงส่วนตัวพระเอกเนี่ยเพราะว่าเขาปากร้ายเขาเงียบๆมันก็เลยเหมือนกลบเกลื่อนความรู้สึกตัวเองไปส่วนนายเอกที่ยังไม่รู้ตัวนะคะเขาก็ยังทำตัวให้พระเอกงุนงิดหึงหวงจนเงินหนี้ที่มีอยู่แสนกว่านะทุกคนเพิ่มเป็นสองแสนเพราะว่าพระเอกพอหึงทีนึงก็จะหักเงินวันไหนหึงมากก็จะหักเงินมากวันไหนหึงน้อยก็จะหักเงินน้อยอะไรประมาณนี้ค่ะคือเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะอ่านไปแบบเพลินๆดีนะคะเรื่องราวแบบเออเรื่อยๆและความคิดของนายเอกอะทุกคนตลกมากคือแบบที่เขาบรรยายว่าความคิดของนายเอกเป็นยังไงใช่ไหมคือแบบเฮ้ยตลกเป็นคนแบบคิดบวกอารมณ์ดีแต่เนื่องจากที่เขาเป็นนิยายแบบเรื่อยๆนี่แหละบางคนก็จะชอบแบบเอ้ยฟุ้งฟิ้งงุ้งงี้ในหัวใจนิดๆหน่อยๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครรู้แนวฉันเนี่ยก็จะมีความคิดที่ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้กันวะเมื่อไหร่พระเอกของฉันเขาจะรุกมากกว่านี้เมื่อไหร่เขาจะจับนางเอกปล้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ก็เออมันก็เปลี่ยนแนวบ้างแต่ก็จะมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งนะคะที่นายเอกเนี่ยเขาถูกลวนลามแล้วก็จะถูกข่มขืนพระเอกก็ไปช่วยไว้ได้ทันหลังจากนั้นแหละมันก็จะมีความแบบกระตื้นกระตวงขึ้นมาบ้างนะคะเพราะนายเอกก็พอรู้แล้วว่าพระเอกเขารู้สึกยังไงแล้วก็มีความคิดที่จะเปิดใจให้พระเอกเหมือนกันอ๋อแต่ประเด็นก็คือนะคะทุกคนตอนที่นายเอกจะถูกปล้ำเนี่ยเขาถูกไอ้คนร้ายอ่ะจับจูบไปเรียบร้อยแล้วซึ่งณจุดจุดนั้นน่ะพระเอกกับนายเอกยังไม่ได้จูบกันเลยอ่ะทุกคนคือจูบของนายเอกอ่ะให้กับคนร้ายไปก่อนให้พระเอกเข้าใจเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะเนื่องจากมันเกิดแบบนั้นขึ้นพระเอกก็เลยจับนายเอกจูบหลังจากนั้นค่ะเหมือนจะแบบว่าลบคราบทุกอย่างอะไรอย่างนี้และพอพระเอกจับนายเอกจูบนะคะทุกคนมันก็จูบแบบจูบจูบแบบจูบมาราธอนนะคะจูบเสร็จก็จูบใหม่จูบนานจูบนานมากๆแล้วต่อจากนั้นนั่นแหละพระเอกก็บอกชอบนายเอกนะคะสักทีแล้วก็สั่งให้นายเอกไปลาออกจากงานจากนั้นก็บอกต่อว่าถ้าให้กอดเนี่ยจะให้ห้าร้อยถ้าให้จูบให้พันหนึ่งแต่ถ้าอย่างอื่นนะคะให้ห้าพันและแน่นอนว่าหลังจากนี้นะคะพอทั้งคู่ได้จูบกันแล้วเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ต้องแบบดีขึ้นแบบก้าวกระโดดความฟินความนุบนิบในหัวใจเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะคะไม่ได้แห้งแล้งเหมือนตอนที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าหลังจากนี้เขาก็ปิดตอนไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะซึ่งใครที่อยากอ่านต่อว่าความสัมพันธ์ทั้งคู่มันจะดำเนินไปประมาณไหนนะคะก็ไปติดตามกันเองจ้า
Okay.
ส่วนทางน้ำหวานนะคะก็อาจจะไปหาซื้อเล่มแหละเพราะว่าเราก็อยากได้แบบปกสวยๆมาประดับชั้นหนังสือใช่ไหมเออถ้ากลับไทยก็อาจจะไปหาซื้อดูไม่รู้เขายังขายอยู่หรือเปล่านะหรือว่าต้องขายในอีบุ๊กหรือเปล่าอันนี้น้ำหวานยังไม่ได้สืบเสาะหาเลยค่ะยังไงเดี๋ยวลิงก์ต่างๆน้ำหวานทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะโอเคค่ะทุกคนยังไงคลิปนี้นะคะก็มากันแบบสั้นๆหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะส่วนใครที่ไปอ่านมาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกน้ำหวานนะคะไปละค่ะบ๊ายบาย